กำลังคิดดอกเบี้ยที่สรรพากรคิดอยู่นะ ไอของร้านหนึ่งโดนภาษี หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนื่องจากเป็นคนโสดสรรพากรตรวจเจอสรรพากรก็เลยคิด ดอกเบี้ยหรือที่เขาเรียกกันว่าเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ถ้าคิดว่ามีอาชีพและรายได้เราเตรียมตัวยื่นเสียภาษีเลยแต่ถ้าเกิดไม่ยื่นเลยอ่ะเขาต้องใช้ระยะเวลาตรวจคนหกสิบล้านคน ลูกศิษย์ครูก็เลยโดนจากรายได้ปีห้าแปดต้องจ่ายทั้งหมด สามแสน บาท หลายคนตบเท้าไปหาสรรพากรไปโดนเบี้ยปรับเงินเพิ่มกลับมาจากภาษีมูลค่าเพิ่มฉะนั้นทุกคนอย่างงงถ้างงปรึกษาครูก่อนก่อนที่จะไปหาสรรพากรนะคะแม้กระทั่งสรรพากรบอกว่าให้จดหจก เขาบอกว่าให้ไปจ้างสำนักงานบัญชีทำครูแล้วจะเอาอะไรไปจ้างเขาว่าเอกสารก็ไม่เคยเก็บไว้บางทีประชาชนน่ะอยากจะยื่นเสียภาษีนะแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นสเต็ปหนึ่ง สอง สามยังไง